แล้วเดี๋ยวเรามีสายของทางด้านของนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะคะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าจะมีการพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเสี่ยงนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ขอคุยเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเสี่ยงก็คือ 20 ถึง 29 ปีนะคะอาจารย์ มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ในอัตราของผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ครับผมเข้าใจว่าตัวเลขที่คุยกันเนี่ยเป็นตัวเลข จำนวน สัดส่วนของผู้ป่วยเวลาเราเอาผู้ป่วยมาดู100 คนเนี่ยนะครับคำถามก็คือถามว่าแล้วเราเจอผู้ป่วยเนี่ยในกลุ่มอายุไหนมากที่สุด
ค่ะ
สำหรับของประเทศไทยเนี่ยเราเจอผู้ป่วยค่อนข้างจะเยอะในกลุ่มอายุประมาณ20ถึงประมาณ39ปีนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เราพบผู้ป่วยมากที่สุด อายุมากขึ้นเราก็จะเจอน้อยลงส่วนในกลุ่มเด็กตั้งแต่0ถึง19ปีเนี่ยเราเจอไม่เยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับซึ่งคนที่มักจะออกนอกบ้านกันมากๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่ผ่านมาเรามีการระบาดใหญ่ใน ระบาดเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ในสองพื้นที่ก็คือที่ สนามมวยกับที่สถานบันเทิงซึ่งก็จะเป็นสองสถานที่หลักที่คนกลุ่มวัยเนี้ย มักจะไปกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัวเลขลักษณะนี้มันก็จึงไม่ได้ผิดคาดนะครับว่าเราเจอ
ค่ะ
ผู้ป่วยมากในประชากรสองกลุ่มอายุประมาณนี้นะครับ20ถึง39ปีครับ
ค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าเราจับตามองเป็นพิเศษค่ะ
ครับ
ค่ะ
โทษทีนะครับว่าไงนะครับครับ
แล้ว ค่ะก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่เราจับตามองเป็นพิเศษนะคะอาจารย์ในช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะมีวิธีคุมคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าเทียบจับถ้าเทียบกับผู้สูงอายุเนี่ยผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกแน่ๆอยู่แล้ว
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้เรา มีมาตรการที่สำคัญ2ด้านนะครับมาตรการทางด้านสาธารณสุขก็ถ้าเราเจอผู้ป่วยเราก็จะรีบส่งควบคุมโรคทันทีนะครับ
ค่ะ
ส่วนมาตรการด้านสังคมเนี่ยก็จะเป็นมาตรการที่เราใช้คำว่าเป็นมาตรการเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคล นั่นก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย อยู่บ้านแล้วก็ออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า
อืม
วันนี้ถ้าเรากำลังจะออกจากบ้านในสิ่งที่เรากำลังจะไปธุระที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
อืม
หลักคิดก็คืออย่างนี้ครับว่าถ้าเรายิ่งออกไปพบปะกับผู้คนเป็นจำนวนมากเนี่ยความเสี่ยงของเราที่จะเจอกับผู้ติดเชื้อนี่ก็จะสูงตามไปด้วยโอกาสที่เราจะติดเชื้อตามเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการตอนนี้ที่ทางภาครัฐมีความพยายามที่จะดำเนินการก็คือพยายามที่จะให้ แต่ละคนเนี่ยนะครับ ลดการออกจากบ้านแล้วก็ลดการไปปะทะสังสรรค์กันในพื้นที่สาธารณะให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ใครมีธุระปะปังจำเป็นจริงๆก็สามารถออกไปได้แล้วก็ถ้าใครไม่จำเป็น อาจจะพิจารณาดูนะครับว่าเราจะสามารถเลื่อนหรือเราอาจจะสามารถออกไป วันอื่นได้ไหมหรือว่าออกไปทำธุระพร้อมๆกันหลายๆเรื่องในวันเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ
วางแผนเรื่องของการเดินทาง
ก็ ครับ
ให้คุ้มที่สุดถ้าจำเป็นจริงๆ
ครับ
อืม
ก็เพื่อที่จะให้เรามีเวลาในพื้นที่สาธารณะน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ทางภาครัฐได้ประกาศออกไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วก็คือให้ทุกคนเนี่ยที่สามารถทำได้เนี่ยให้ทำงานจากบ้านนะครับถ้าสามารถทำได้ก็เพื่อลดการออกมาในพื้นที่สาธารณะนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็อีกการหนึ่งก็คือเรื่องของการขอความร่วมมือเรื่องของการเหลื่อมเวลา เรื่องของการเหลื่อมเวลาเนี่ยเรื่องการเหลื่อมเวลาการเข้าทำงาน มาตรการนี้ก็จะเป็นการลดความแออัดในพื้นที่สาธารณะที่สำคัญก็คือใน ระบบขนส่งมวลชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหรือในเมืองใหญ่นะครับซึ่งก็ ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเดิมเนี่ยก็จะมีผู้คนออกมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะ ในรถเมล์รถตู้หรือว่ารถไฟฟ้านะครับถ้าเราสามารถเหลื่อมเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ
ค่ะ
นะครับอาจจะเริ่มให้เข้าทำงานได้ตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยง นะครับแล้วก็เลิกงานกันในช่วงบ่ายจนไปถึงช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยนะครับก็จะลดความแออัดของ ระบบขนส่งมวลชนได้เป็นอย่างดีซึ่งก็จะช่วยให้กับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ
อืมค่ะคือกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองบางคนอาจจะไม่ได้ มีอาการออกมาก่อนหรือบางคนอาจจะหายได้เองนะคะแล้วเรามีตัวเลขไหมคะอาจารย์ว่ากลุ่มนี้เนี่ยแพร่เชื้อจากตัวของเขาเองเนี่ยไปยังคนอื่นๆหรือว่ากลุ่มอื่นๆได้มากน้อยขนาดไหนอะคะหมายถึงสัดส่วนหรือว่าตัวเลขตอนนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับโดยทั่วๆไปเนี่ยตัวเลขในประเทศไทยมันแกว่งค่อนข้างจะมากอย่างเช่นในช่วงที่มีการ แพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่แต่ละคนนี่ก็จะสามารถแพร่ไปให้กับคนอื่นๆได้ค่อนข้างโดยค่าเฉลี่ยก็ค่อนข้างจะสูงกว่าปกติสักหน่อย
อืมค่ะ
แต่ในสภาวะปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ คนผู้ป่วยคนหนึ่งนี่ก็จะแพร่โรคไปให้กับคนอื่นได้โดยเฉลี่ยก็แค่ประมาณไม่ถึง2นะครับ1กว่าๆ 1.5 1.6 1.7 ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเรามีผู้ป่วย1คนแล้วก็ยังมีอัตราการแพร่ที่ค่อนข้างสูงก็คือประมาณ 1.5 นี่คือค่อนข้างสูงนะครับก็
อืม
จะทำให้โรคนี่ยังสามารถแพร่ต่อไปได้เรื่อยๆเราจำเป็นจะต้องกดตัวเลขเนี่ยให้เหลือต่ำกว่า0ให้เหลือต่ำกว่า1โทษทีครับ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่มันต่ำกว่า1เนี่ยโรคก็จะเริ่มชะลอตัวและจำนวนผู้ป่วยก็จะเริ่มลดลงเป็นลำดับนะครับ
อืมแต่ณตอนนี้เรายังไม่ได้มีการเก็บข้อมูลใช่ไหมคะว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้เนี่ยได้แพร่ไปถึงคนอื่นๆแล้ว ในจำนวนที่เป็นผู้ป่วยที่เราแถลงทุกวันนี้เนี่ยคือถึงตัวเลขขนาดที่เราต้องเป็นห่วงหรือว่าให้ความสนใจเพิ่มเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
โดยทั่วไปก็ ส่วนใหญ่เราจะคิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แยกเป็นกลุ่มอายุว่ากลุ่มอายุไหน
ค่ะ อืมอืมอืม
สามารถแพร่โรคไปให้กับคนอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แต่ความสำคัญของคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับแล้ว
ค่ะ
ลักษณะสังคมของบ้านเราเนี่ย เรายังอยู่กันเป็นสังคมใหญ่ ก็ยังเป็นครอบครัวใหญ่นั่นก็คือ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือ ในบ้านนี้อาจจะมีผู้สูงอายุรวมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในตัวกลุ่ม คนวัยทำงานอายุประมาณนี้นะครับ โอกาสที่จะมีโรครุนแรงเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย พอเขาโรคอาการอาจจะไม่ได้รุนแรงมากเพราะฉะนั้นเวลากลับมาถึงบ้านอาจจะไม่ได้ระวังตัวอย่างเช่นอาจจะมีอาการไอมานิดหน่อย
อืม ค่ะ
อาจจะครั่นเนื้อครั่นตัวไข้ไม่ได้สูงมากก็เลยไม่ได้ระวังไม่คิดว่าจะใช่
ค่ะ
แต่พอกลับเข้าบ้านถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ระวังตัวอย่างในลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะแพร่โรคไปให้กับ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งอาจจะเป็นผู้สูงอายุในบ้านได้นะครับ
ในบ้านได้อืม
ซึ่งถ้าผู้สูงอายุติดเชื้อในโอกาสที่จะโรคโอกาสที่จะมีเป็นโรคที่รุนแรงถึงขั้นที่จะต้อง รับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนี่ก็จะสูงมากตามไปด้วย
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของคนกลุ่มนี้ก็จะอยู่ที่เรื่องนี้แหละครับนะ คำแนะนำโดยทั่วไปของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ
ต้อง ค่ะ
ถ้าเรายังออกจากบ้านและถ้าในบ้านของเราเนี่ยมีผู้สูงอายุ จะต้องมีการจัดระบบการป้องกันโรคภายในบ้านของเราเองให้ดี เรื่องนี้คงไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยได้นะครับคำแนะนำทั่วๆไปนี่ก็คือ
อืม
คนที่ไปทำงานจะต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดคนที่ออกจากบ้านนี่คือคนที่เสี่ยงคนที่อยู่ในบ้านไม่ใช่คนที่เสี่ยง
ค่ะ อืม
จะต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเองให้ดีนะครับถ้าเริ่มมีอาการ
ค่ะ
คล้ายๆกับหวัดนะครับครั่นเนื้อครั่นตัวจะมีไข้ต่ำๆหรือว่า มีอาการไอนะครับควรที่จะ ไม่ไปพบปะสังสรรค์กับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุภายในบ้านครับควรที่จะ
อืม
แยกตัวเฝ้าสังเกตอาการตัวเองอยู่นะครับถ้า ดูแล้วเนี่ยว่าตัวเองมีอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับ บวกกับทบทวนประวัติว่าเราไปสัมผัสกับผู้ป่วยหรือว่าเราจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่จะติดเชื้อหรือเปล่านะครับเช่นไปสัมผัสกับ นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติหรือ ไปอยู่ในสถานที่ที่แออัดนะครับ ถ้ามีทั้งประวัติแล้วก็ทั้งมีทั้งอาการนะครับ คำแนะนำก็คือให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อที่จะ ตรวจวินิจฉัยว่าตกลงนี่เราป่วยหรือไม่ป่วยนะครับ
ค่ะ
แต่ระหว่างที่ยังอยู่ในช่วงของการลังเลหรือตัดสินใจอยู่เนี่ยนะครับจะต้องระวัง
อืม
ไม่ให้เราไปแพร่โรคกับคนในบ้านโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
อืมค่ะ ค อันนี้คือคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคำแนะนำที่เราต้องคุมเข้มของแต่ละครอบครัวที่ว่าจะมีกลุ่มเสี่ยงออกมาข้างนอกโดยเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มนี้อาจารย์คะถามต่อว่าในส่วนที่เรามีการแถลงในแต่ละวันในแต่ละวันนี้เนี่ยคือตัวเลขของคนที่ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเราก็จะพบบุคคลที่ใกล้ชิดแล้วก็แวดล้อมแต่เราจะแยกออกมาเป็นกลุ่มนี้ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีตอนนี้เราแบ่งผู้ป่วยเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
นะครับพวกแรกนี่ก็จะเป็นพวกที่เป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน นะครับทุกๆวันนี้เราจะเจอกลุ่มผู้สัมผัสเนี่ยที่กลายมาเป็นผู้ป่วยยืนยันเนี่ยประมาณสักเกือบๆจะครึ่งนะครับประมาณครึ่งแล้วกันนะครับ
อืม
ของจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมดที่เรารายงานในแต่ละวันอย่างเช่น ถ้าสมมุติมีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ประมาณสัก100คนนะครับประมาณสัก40คน50คนเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ผู้สัมผัสของผู้ป่วยรายเก่า
อืม
อย่างเช่นเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านเป็นผู้สัมผัสในที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีผู้ป่วยกลุ่มนี้ส่วนอีกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่ เป็นผู้ป่วยใหม่เลยอย่างเช่นเป็นผู้เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็น อะไรล่ะเป็นคนที่มีอาชีพเสี่ยงเป็นบุคลากรด้านการแพทย์หรือว่าเป็นคนที่เดินทางไปสถานที่ที่แออัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะอยู่ในพื้นที่แออัดอืม ค่ะอ๋อแบ่งเป็นครึ่งๆเลยอืม ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราลดกลุ่มเสี่ยงแต่ละกลุ่มลงได้เราก็จะไม่เจอผู้ป่วยรายใหม่ที่จะมีการสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะณตอนนี้นะคะอาจารย์ สถานการณ์บ้านเราเนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้เราพยายามที่จะคุมเข้มมาตรการต่างๆออกมาเนี่ยในมุมมองของอาจารย์มองว่ามันได้ผลดีขึ้นในระดับที่พอใจไหม ขออภัยคือเราอาจจะใช้คำว่าพอใจไม่ได้แต่ว่าในระดับที่แตกต่างจากเมื่อ 2-3 สัปดาห์นี้มันดีขึ้นบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเราค่อนข้างจะคงที่อยู่ที่ระดับประมาณสัก100บวกลบนิดหน่อยนะครับบางวันอาจจะขึ้นไปสูงถึง140กว่าคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง100บวกลบ10-20คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อวานเรามีคนไข้89คนนะครับวันนี้ก็กลับไปที่ตัวเลขประมาณ102นะฮะก็วิ่งอยู่ประมาณ100คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากเดิมที่เราเคยมีคนไข้ขึ้นไปสูงสุดวันที่22ที่188คนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถือว่ามาตรการต่างๆนี่ก็สามารถที่จะชะลอการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยได้ค่อนข้างดี นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าจำกันได้เนี่ยช่วงประมาณวันที่20กว่าๆนะครับที่เริ่มมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นก็มีใครบางคนออกมาคาดประมาณว่าประเทศไทยภายในวันที่15เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือในอีก10วันข้างหน้านี้จะมีผู้ป่วยสูงถึง 350,000 คน
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมีผู้ป่วยเพียงแค่ 2,100 คนแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็แสดงว่าเราคงไม่ไปถึง 300,000 แน่ๆแล้วล่ะนะครับ
อืมอืม
เราก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับดีไม่ดีอาจจะไม่ถึง
ค่ะ
วันที่15นี้ก็คงไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับ
โอ้ ค่ะ
ตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่พอจะตอบได้ก็คือมาตรการพวกนี้อย่างน้อยที่สุดในระยะนี้ก็มีผลชะลอการแพร่เชื้อได้ระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
มาตรการส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมาตรการที่จะไปเน้นเรื่องของการลดการปะทะสังสรรค์ในพื้นที่สาธารณะในช่วงกลางคืน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปิดสนามมวยปิดผับปิดสถานบันเทิง ปิด
ร้านอาหาร
ร้านอาหารนะครับแล้วก็ให้ซื้ออาหารกลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนะครับเรามีการปะทะสังสรรค์น้อยลงครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในตอนกลางวันเราก็ได้ขอความร่วมมือแต่ว่าถ้ามองกันจริงๆเนี่ย ในช่วงกลางวันเนี่ยยังเป็นช่วงที่ผมมีความรู้สึกลึกๆว่าเรายังได้รับความร่วมมือจาก ภาคส่วนต่างๆน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ บางหน่วยงานก็เพิ่งเริ่มที่จะให้เจ้าหน้าที่ของตัวเองทำงานจากบ้านเนี่ย กำลังจะเริ่มหรือเพิ่งเริ่มไปสัปดาห์นี้แล้วก็จำนวนหรือเปอร์เซ็นต์ของข้าราชการที่จะทำงานจากบ้านเนี่ย ก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ
อืม
ยังไม่ได้สูงมากอย่างที่ใจผมอยากจะได้อยากจะเห็นนะครับ
อืม ค่ะ
ภาคเอกชนเอง บางแห่งก็ปรับตัวได้ดีมากนะครับบางแห่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยแต่อีกหลายแห่งอย่างที่เราเห็นนะครับก็คงยังค่อยๆปรับตัวไป
ค่ะ
ซึ่งผมตรงนี้มันสะท้อน ภาพเรื่องของการจราจรได้ดีนะครับ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
ที่จสร้อยคงรายงานสภาพการจราจรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์คือ
ครับ
เงียบมากเลยนับรถได้เลยค่ะ
ครับ ครับครับคือการจราจรก็เบาบางลงแต่ใจผมเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ารถก็ยังออกมาเยอะอยู่ดี
อืม
นะครับก็พูดง่ายๆคือยังมีคนออกมาทำงาน
ค่ะ
กันค่อนข้างมากอยู่ดีใจผมอยากจะเห็นสภาพ รถโล่งๆนะครับเหมือนกับช่วงสงกรานต์อะไรพวกนี้นะครับขนาดนั้นเลย
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
จะต้องออกมาน้อยครับจะต้องออกมาน้อยและ ตัวเลขของในต่างประเทศเนี่ยบอกว่า จะต้องลดการออกมาในพื้นที่สาธารณะลง ให้ได้อย่างน้อย 80% โลกถึงจะหยุดนะครับโลกถึงจะมีโอกาสจะหยุดพูดง่ายๆคือ
อืม
ถ้าทุกวันเนี่ยมีคนออกจากบ้านไปทำงานแต่เดิมเนี่ย100 คน
ค่ะ
ช่วงนี้จะต้องมีคนออกจากบ้านไปทำงานเพียงแค่ประมาณ20 คนโลกมันถึงจะชะลอตัวได้
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นกันนะครับขับรถมาทำงานกันทุกวันก็คงจะเห็นว่าตอนนี้ลดลงจริงนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามที่ดีมากในหลายส่วนแล้วแต่ก็ยัง ต้องดีกว่านี้ได้อีกนะครับ
อืมดีดีกว่านี้ได้อีกจริงคือจริงๆ work at home นี่อาจารย์อยากได้สักประมาณ90%อดได้ไหมคะประมาณนี้ได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าเยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้แล้วครับ
เท่าที่เราทำได้ <laughs> เรียกว่าทุกคนนี่ต้อง คุมเข้มทุกๆมาตรการเราก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไป นะคะส่วนตัวนี้เองเนี่ยชอบที่อาจารย์วันก่อนที่อาจารย์โพสต์ข้อมูลบอกว่าในเฟซบอกว่า ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องมีสติแล้วก็ปัญญาเราถึงจะไปให้มันให้ได้เราต้องแก้ให้ได้ อืม นะคะแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมค่ะอาจารย์คะบอกว่าถ้าเราเนี่ยขยับเรื่องของขยายเวลาเคอร์ฟิวเพิ่มมันจะช่วยได้ไหมคะ
ขยายเคอร์ฟิวเพิ่มหมายถึงยังไงนะครับหมายถึง
หมายถึงปรับ เรื่องของสมมติตอนนี้เป็น4ทุ่มถึงตีสี่อาจจะเป็น3ทุ่มถึงตีห้าหรือ3ทุ่มถึงตีสี่หมายถึงขยายเพิ่มชั่วโมงของเคอร์ฟิวเพิ่มขึ้นตามเรื่องของการคุมเข้มมาตรการแบบนี้ค่ะ พอจะช่วยลดตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อได้ลดลงมากน้อยขนาดไหน
ครับ ก็คงคือมาตรการในภาคบังคับเนี่ยถ้าสามารถบังคับได้อย่างเข้มข้นจริงๆแล้วก็มันสามารถมีผลจริงๆทำให้คนเนี่ยออกนอกบ้านน้อยลงจริงๆเนี่ยก็จะช่วยได้ในทุกมาตรการนะครับ แต่อยากจะนำเรียนนี้ครับว่าทุกอย่างมันก็จะต้อง มีความสมดุล
อืม
ถ้าตามวิธีคิดของผมเนี่ยผมจะไม่ชอบวิธีการที่ทำให้ชีวิตมันขาดสมดุลไป
อืมค่ะ
ยังไงมันก็เหมือนกับว่าเราต้องอยู่กับปัญหานี้ไประยะหนึ่งไม่ว่าระยะนั้นมันจะยาวนานแค่ไหนเนี่ยนะครับอาจจะ 3 เดือน6
ค่ะ
เดือน หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้มันมีผลกระทบด้านอื่นค่อนข้างมากนะครับจริงอยู่ว่า
อืม อืม
ผมอยากจะเห็นโลกนี้มันหยุด ได้จริงๆแต่ผมก็อยากจะเห็นภาพว่ามันหยุดเพราะว่าเรา เข้าใจปัญหาแล้วเราปฏิบัติเรานำข้อความเข้าใจพวกนี้ ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงโดยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งบังคับเราซึ่งผมก็เข้าใจเวลาพูดอย่างนี้มันก็โลกสวยนะครับเวลาพูดไปพวกสาย
อืม
dark ก็จะโจมตีทันทีนะครับว่าโลกสวยเกินไปหรือเปล่าประเทศไทยคนไทยมันต้องบังคับ
ค่ะ
ถ้าไม่บังคับคนไทยไม่ทำหรอกก็ยังดูอะไรนะครับกรณีที่สนามบินวันสองวันที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆถ้าทุกคนเข้าใจและทุกคน เห็นอกเห็นใจกัน
อืม
รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่และลดอะไรล่ะครับลดความ จะใช้คำว่าเห็นก่อนแก่ตัวก็รุนแรงเกินใช่ครับ
ความดื้อส่วนตัว ลดความใช่ลดความดื้อส่วนตัวแล้วเห็นกับส่วนรวมมากขึ้นอืม
ครับ ครับ ใช่ครับผมคิดว่าทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ก็ต่างคนก็ต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็พยายาม ในส่วนที่ตัวเอง มีความถนัดเข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือแทนที่จะยืนเท้าสะเอวแล้วก็ดูอยู่เฉยๆแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกๆอย่าง ในสังคมของเราดีขึ้นไปด้วยนะครับไม่เพียงแต่ปัญหาโควิดนะครับคำพูดนี้จริงๆมันก็
อืม ค่ะ
ใช้ได้กับสถานการณ์แทบทุกอย่างนะครับ
อืม
เรากำลังมีปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
อืม
แต่เวลานานแค่ไหนเนี่ยนอกจากปัญหาที่เราจะต้องแก้ภายในประเทศของเราเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องดูด้วยว่าในต่างประเทศเนี่ยปัญหามันจบไปหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราจบในประเทศแต่ในต่างประเทศยังมีปัญหาอยู่ เราก็ยังจะต้องอยู่ในภาวะที่จะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่เช่นเดิมนะครับพูดง่ายๆก็คือลดการ์ดลงไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทุกประเทศร่วมไม้ร่วมมือกันเราก็สามารถควบคุมโรคได้ภายในเร็ววันปัญหานี้ก็จะจบได้ค่อนข้างเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นนาทีนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแค่คนเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับ
ทั่วโลกด้วยนะคะอาจารย์
ประเทศรอบๆข้างเราด้วยทั่วโลกเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์วันนี้พวกเราให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ให้กำลังใจอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่านช่วยกันนะคะช่วยกันค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์
สวัสดีครับ
ธนลักษณ์ผลิพัฒน์นะคะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะเรียกว่าเป็นอาจารย์ของเราหนึ่งคนเลยแหละหนึ่งท่านที่สำคัญเลยนะคะหนึ่งคนเลยแหละหนึ่งท่านที่สำคัญเลยนะคะหนึ่งคนเลยแหละหนึ่งท่านที่สำคัญเลยนะคะ